เอาเลย <laughs> นี่ตีตีแล้วก็ตีเลย ไป ไปซะ ไป อืม เอาเลยนะครับ ก็สวัสดีครับผมซูเปอร์กัมบาฟันเนอร์มิวสินะครับ วันนี้เราก็ในเกม PPG Monkey Mania ใน อี พี สาม นะครับ ได้เอามานี่ เมื่อกี้ Power Smash นั่นแหละจะเมื่อกี้ความเติมพลังสุดๆเนี่ยนะ ก็ไม่รู้เลยนะครับ งา นี่ไง ชนแท็กเป้าเนี่ยเนาะก็ เอาเลย อ่ะ จัดเรียบร้อย เอานะ หนึ่ง สอง สาม อืม ฮึ่นี่ปะ นี่ไง ฮึ่เสร็จ อ่า โอ้ย นี่ไง ตี ตี แล้วก็ตีไป เออซะ นี่ไง ดูเลยนะ โอเคนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห เอ๊ะ อืม yes ทะลุมันเป้ามันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอามือถือไม้มา รับไป รับไป อืม นี่ไปซะ เย้ยอะ โว้โหย นี่แน่ เออ เอา โอ้ช้าทำไมช้า โอ้ย นี่ไง ได้มือถือมาแล้ว โอเค ไม่รู้แหละ <laughs> นี่ประมาณนะ <laughs> คนเนื้อหามาชัดๆนะ โอเค ต้องช่วยหาบับเบิ้ลนะนะ อืม นี่ซะ โอ้ย นี่ไป นี่ตีเลยตี โอ้ เย้ย นี่ไปนั่นเนาะ พูดรีบไปก็รีบมาแล้วแหละอืม เยอะอุ้ย เฮ้อ ทำไมวะ โอเค เอาละนะ เสร็จเรียบร้อย เออ เอา เอานี่นี่ดึงแล้วก็ดึง นี่ไปเลยเนาะ นี่ตีล่ะ ตีไปเลย อืม นี่ตีแล้วมันก็ตีไป เอ๊ะ เอา ตีซะ เอา โอ้โหย เซตโอ้โหพลังมา เนี่ยนะโอ้โหมันมาเป๊ะเป๊ะเนาะ ของสิ่งที่จำเป็นเนี่ยนะ เอาเลย <laughs> นี่ตีตีแล้วก็ตีเลย ไปไปซะไป อืม <laughs> โว้ โว้โหยตาย นี่แต่เอาวะ อืม มันจะไปอ่ะไปไปเลยไปไป นี่มันก็ตายไป นี่ เอ้ย โอ้โห เอ้ย อ่ะ ขายมาเลย หนึ่งสอง สาม อืม นี่ ฮ่า yes นี่ ฮะ ตีไป เอา มันก็รุนแรงปะ เอ้ย ทำไมกันเนี่ย เมื่อกี้ยังมิสั้นเนี่ยนะ เอาเลยดิ อืม เออ นี่ไง อืม เออ ยังโรคแตกบึ้มไปเลย อ่า เว้ย เยี่ยมมาก เก่ง อืม เอาเลย หนึ่งสองสาม เออ เสร็จเรียบร้อย อืม โว้ อ่ะ ตีไป โอ้ นี่เนี่ย เอา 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 ทำไม ทำไมไม่กลับไปกลับมานั่นแหละ เออฮะ ไม่ใช่ชาวกล้วยชาวกังราวเนี่ยนะ โว้ยนี่ เอา พูดอย่างน้อยๆหน่อยๆนะ ฮ่าฮ่า อ่า โอเค ได้พูดอะไรอย่างวะ อือฮึ เอาเลยนะ เอานะหนึ่งสองสาม นี่ ฮ่าฮ่า นี่ไปเลย ไปเลย ไปเลย ฮ่า มันตกหลังคานั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไง โอ้ เอ๊ะอืม เยี่ยมมาแล้วโอ้โห เอ๊ะ ยังเหลือเวลาน้อยๆนะ โอเค อ่ะเหลืออันนี้ก็พอเลย เอาแล้วนะ อือฮึ โว้เอาแล้วนะ ฮึฮึ นี่ตายเลยนะ อืม อืมนี่แน่นี่แน่ โว้ เออ นี่ตายซะ นี่ไงเอา หรือ <laughs> ไปไม่ทันสักนอ <laughs> โอเคนะครับ เอาเลย <laughs> นี่แน่ เออ นี่โอ้ยโอ้ย ตายโง่จริงๆเลยนะ อ่า อืม นี่ไง โว้สายเลย เอ๊ะ เอา ใส่เข้าไปคันเถอะ จบคลิปนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็คลิปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.